แดงทั้งคัน บ่แดงแต่แขวอย่างกับโบราณเขาว่า
เป็นหยังล่ะบ่แดงแต่แข่ว
บ่แดงแต่แขวดูเห็นไหม
แข่วเหลือง
แขวเหลืองแล้วข้างใน
ไม่หยัง
แมงด้วย
แม่งอีกโอ้ยพี่น้องเอาเอาผู้ใดมียาสีฟันดีส่งมาเด้อ
หมายถึงรถหมายถึงรถ้
โอ
เอารถนะแดงทั้งคันบ่แดงแต่แขวอย่างกับโบราณเขาว่าเอาดูนะรถก็แดงนะคิ้วก็แดง
อ่า แดงครับ
แม็กก็แดง
ครับ
ครอบดุมก็แดงครอบเบรกก็แดงเออมึงแดงไปหมดเลย
ครับ แดงโอ้ แดงทั้งคัน
โลโก้ก็แดง
เออเอา
นะเออเอามาดูคนขายก็ดำๆแดงๆไม่อะไรห้าหมื่นหกหมื่นโลหกหมื่นแปดพันโลแล้วคลิปที่แล้วกูทำไมบอกว่าห้าหมื่นว่าตากูตาลายหรือไง
ดำดำแดงแดง โล เจ้าตาลายอ้าย
เนี่ยตัวนี้ก็ใส่แดงมา
อืม
เออตัวนี้ก็แดงอ่าตัวนี้ก็แดงอยู่แล้ว
อืม อืมคือสีมัก
เอาบ่แดง
มักแนวแดงเนาะ
เออบ่นักบ่แดงจะแขวครับนะฟรีดาวค่างวดหกพันแปดร้อยบาทวัยรุ่นจ๋าโคตรสุดประเทศไทยนะโอ้โหดูห้องเครื่องกันหน่อยนี่เป็น X-Series เสียงหวานด้วยนะโชว์หน่อยเสียงพอเสียงพอคันนี้ไม่ได้จูนหรือไม่ได้แมปมาเพราะว่ามันไม่เบิ้ลตัดนะจ๊ะแต่ว่าใส่ท่อซิ่งมาให้เสียงหวานขึ้นนะจ๊ะใส่น้ำตาลเล็กน้อยเพราะว่าไม่อยากใส่เยอะเพราะว่าช่วงนี้น้ำตาลแพง <laughs> น้ำตาลแพงจัดมันเกี่ยวอย่างกับเสียงหวานกันไป
เออ ไม่เกี่ยวหยังก็ได้
เอา
บอกให้เกี่ยวไม่ก็สิเกี่ยวแหล้วเนาะ
เออเห็นไหมสวยงามไหม
ครับ
โอ้โหกริบกริบครับรถไม่เคยบรรทุกของหนักครับพี่น้องเอ๋ยนะไลนุ่งไลเนอร์สวยงามนะไม่เฉียวไม่ชนอย่างแน่นอนนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดครับนะจะปีใหม่แล้วมีรถเมื่อบ้านกันหรือยังถ้ายังมาเอาคันนี้ไปเมื่อกลับมาจากปีใหม่ค่อยเอามาขึ้นนั่น
อืม
<laughs> ติดเครดิตนะพี่น้อง เอาเดี๋ยวมาหากินเอาเดี๋ยวมาหากินผ่อนหกพันแปดครับเอาไปยังพังเหรอบอสยะโอ้
จะเปิดประถูกหรอกเอาพังแล้วละไอ้
ก่อนมันชอบเสียตัวนี้ตัวนี้
เออ
เออเดี๋ยวค่อยให้สร้างไม่เห็นครับพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่คลิปไปสีมันมีการตัดต่อนะมึงในพังก็เห็นในให้พี่น้องเห็นพร้อมกันมึงในบ่พังก็เห็นพร้อมกันโมเมนต์ไอ้เสียมเจ้าคือบอกค้อนปอนมางัดรถ
เออ
มันโลกกระพังไปไงเหี้ยนะนี่มันเสียแค่ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมตัวเขาเรียกว่าตัวมันเป็นตัวไอ้
อ่าตัวงัด
ตัวตัวตัวสปริงตัวตัวเนี้ยมันจะมันไม่เด้ง
ครับ
มันไม่เด้งมันกดไม่สุดแล้วมันไม่เด้ง ต้องให้ช่างมาแกะดูนะแต่รถไม่คว่ำนะเดี๋ยวลูกค้าลูกค้าอ้ายรถมันคว่ำมาหรือเปล่าดูเม็ดอาร์ค
อืม
เม็ดอาร์คนี่หมายความว่าไม่มีการเฉี่ยวชนหรือพลิกคว่ำหรือจมน้ำ
จ้ะ
ตัวนี้ชอบเป็น Isuzu Isuzu All New อ่ะ All New สองพันสิบสองเป็นดี
อื ม ครับ
สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม
แล้วถ้าเม็ดของผู้หญิงล่ะครับ
ฮะ
เม็ดของผู้หญิงอะ ถ้าบ่มีเฮ็ดจั่งใดอ้าย
ฮะไม่มีก็หลังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวก็บินกูดิบอดีนะเออ นะยางสวยงาม มาดูห้องเครื่องกันหน่อย เครื่องเดิมๆนะหัวน็อตแผ่นเพจเดิมหมุดเดิมนะจ๊ะร่องแก้มเดิมนะฝากระโปรงมีถอดไหมไม่ถอดนะอ่าฝากระโปรงไม่ถอดนะสติ๊กเกอร์ไม่ถอดนะจ๊ะเครื่องนิ่มๆนะจ๊ะเครื่องไม่มีแมปนะเห็นว่าอันนี้ก็แดง อันนี้ก็แดง แต่อันนี้ดำ
อืม
ถ้าใส่แดงไว้ด้วยกันรับกี้กันระเบิดแน่ครับพี่น้อง
ระเบิดเลย
เพราะว่ามันต้องมีดำกับแดงจะให้แดงเบิดไม่ได้นะเพราะว่าสายดำมันต้องดำนะถ้าแดงแดงจี้กันปุ๊บระเบิดปั้งเลย
อา
นะเอาสวยงาม นะ อ้าวผ่อนเริ่มต้น หกพันแปดร้อย บาทตัวล็อกเดี๋ยวซ่อมให้ นะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ ชอบเป็นรุ่นนี้ชอบเป็นถ้าเป็นแคป นะจะชอบเป็น All New สองพันสิบสอง พวก Blue Power เป็น นะไอ้ทำไมทำไมถึงไอ้เสมรู้ คือกูรีวิวทุกวัน <laughs> เป็นแทบทุกคันเป็นไม่แทบทุกคันแบบ ยี่สิบสามคันจะเจอคันหนึ่ง นะอ่ะ ออกรถศูนย์บาทบัตรประชาชนไปเดียววิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เสมเดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจรยันรถหลักหมื่นหรือรถเฟอร์รารี่ บี เอ็ม นะมีหมดซุปเปอร์คาร์หลักหมื่นถึงยี่สิบกว่าล้านไอ้เสมก็ขายจ้ะนะนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งครับนะวิธีการจองแอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นะ อ่าแอดเข้ามาเลยนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะแดงทั้งคันบ่แดงแต่แข่วพิมพ์คำว่าสุดสุดมันสุดยอดดีครับไอเสมรถซิ่งเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเรื่องรถมือสองตองอูชั่วโมงนี้ต้องเกษมรถซิ่งสระแก้วตรงข้ามบิ๊กซีเท่านั้นฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเรื่องจ๋า